夜の街も意識がれる乱暴。どこから来たなよみすぼらしいね。ね星にほいで温めてあげるよ。今までよく頑張ったよね。ここらで休んでみませんか。ゆっくり話をしませんか。
ไปค่ะ คลิปนี้เราจะพาไปตะลุยดาลัดกันอีกสักรอบนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในดาลัดที่เราไปรอบแรกเนาะ บอกเลยว่าไปครั้งเดียวไม่เคยพอ ล่าสุดทีมแอดก็คือจะไปกันอีกเร็วๆนี้แล้วค่ะ รอดูรีวิวฉบับเต็มที่ Promotion to you เลยนะ แล้วเหมือนเดิมค่ะ สายการบินเดิม สายการบินเดียวที่ครองใจชาว ทู ยู เลยก็คือสายการบินเวียดเจ็ตค่ะ บินสะดวก นั่งสบาย แล้วก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ นี่ค่ะ เราถึงสนามบินที่ดาลัดกันแล้วนะคะ ท้องฟ้าโปร่งมาก ช่วงนี้เขาก็จะอากาศเย็นมากๆเลยนะคะ คนไทยเราเนี่ยไปเที่ยวกันเยอะมากๆ ในส่วนของการเดินทางจากสนามบินเข้าเมืองนะคะ ก็มีหลายวิธีมาก ไม่ว่าจะเป็นแกร็บ แท็กซี่ รถบัส ทางเราก็เลือกเหมารถไปเลยนะคะ
ส่วนของค่าใช้จ่ายเนี่ย แอดเหมารถสี่คนประมาณ สามแสนดอง สี่ร้อยกว่าบาท ถือว่าคุ้มมากๆเลย ลงจากเครื่องมาแล้วก็มาที่โบสถ์แรกเลยนะคะ เพราะเราพักในในเมืองเนาะ ค่อนข้างที่จะไม่ไกล ค่าเดินทางแกร็บก็คือประมาณ สองหมื่นห้าพัน เวียดนามดองประมาณ สามสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเอง โบสถ์นี้จะเป็นโบสถ์คริสต์สีชมพูอยู่บนเนินเขานะคะ วิวดีมากทุกคน
ไปต่อกับแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งที่ห้ามพลาดในเวียดนามเลยนะคะ ก็คือนี่เลย Lam Vien Square ค่ะ อันนี้จะเป็นโดมรูปดอกไม้ที่เป็นศูนย์กลางของเมืองดาลัดเลยนะ คล้ายๆสยามสแควร์บ้านเราเลย ก็จะมีเหล่าวัยรุ่นมาเล่นสเก็ตบอร์ด มาถ่ายรูปกันเยอะมาก และอีกมุมหนึ่ง signature ก็คือตรงนี้เลยค่ะ เป็นตลาดสตรีทฟู้ดเนาะ ซึ่งเขาจะหาบหาบเก็บเก็บหนีตำรวจเทศกิจกันตลกมากทุกคน แอดไปหลายวันก็คือยังไม่ได้กินสักที หอบหนีกันเก่งเวอร์ ก็คือคุณพี่คนนี้เลยนะคะ เขาจะเดินไล่พวกแม่ค้าต่างๆเนาะ บริเวณรามเวียนเนี่ย วิ่งหนีกันตูดแลบเลยค่ะ เข้ามาดูในโดมดอกไม้เขาก็จะเป็นคาเฟ่น่ารักนะคะ มีทั้งเมนูเครื่องดื่ม เมนูขนมต่างๆเพียบเลยทุกคน เมนูเค้กเขาก็เยอะมาก เค้กเขาจะเป็นแบบเนื้อหนุบๆชิฟฟ่อนชิฟฟ่อนหน่อยเนาะ แล้วก็ไปนั่งชมวิวข้างบนดูวัยรุ่นแบบ TikToker มาเต้นกันก็เพลินดีนะทุกคนเนี่ยเขาก็มีหลายชั้นนะให้เลือกนั่งแต่ว่าตอนแอดไปอ่ะเขาเปิดแค่ชั้นหนึ่งกับชั้นสองเนาะสามารถไปเลือกนั่งได้ค่ะ ก็มีหลายโซนมากๆ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยแต่เขาก็คือเปิดพัดลมเนาะไม่เปิดแอร์หนีหนาวอ่ะก็คือที่นี่ดีเลย มานั่งชิลๆพักผ่อนเวอร์
เหนื่อยทั้งวันตื่นตั้งแต่เช้าก็คือมาเจอแก้วนี้ก็คือตาตื่นเลยค่ะ แอนแนะนำเป็นเมนู fruity mix fruit อย่างเงี้ยก็คือสดชื่นมาก ไปต่อกับวันที่สองค่ะ เช้าวันที่สองนะคะ แอดกับทีนก็คือเดินมาจากที่พักเลย มาโบสถ์ไก่ค่ะ โบสถ์ไก่นี้ก็เป็นโบสถ์ไก่สูงสีชมพู โดยด้านบนยอดสุดอ่ะเขาก็จะมีไก่อยู่นะ คนแถวนี้ก็เลยเรียกว่าโบสถ์ไก่นั่นเอง สถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศสเลย สวยมาก แอดถ่ายจากถนนตรงข้ามวงเวียนมีเส้นผ่ากลางคือสวย มุมนี้ต้องได้แต่ว่าระวังรถดีๆนะ มาต่อกับอีกหนึ่งคาเฟ่ที่แอดอะภูมิใจนำเสนอมาก เพราะแอดอะมากินบ่อยมาก ใกล้ที่พักมาก อันนี้ก็คืออยู่ในเมืองแนะนำให้มาเลยกับอันคาเฟ่ เขาเป็นคาเฟ่แบบสไตล์แบบ chic chic cool cool เรียบเรียบนั่งชิลๆ ชมวิวดูถนน รถผ่านไปผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย เออ อร่อย มากินข้าวเช้าที่นี่ก็คือแอด love เอ่อ toast อะโวคาโดมาก อร่อยมาก แล้วก็ราคาไม่แพงนะ เริ่มต้นแค่ สามหมื่น ดอง ไม่กี่สิบบาทเท่านั้นเอง เมนูกาแฟไข่ เครื่องดื่มไข่คืออร่อย เปิดเช้าด้วย มากินเป็นอาหารเช้าได้เลย ตั้งแต่ เจ็ดโมงถึงสองทุ่มครึ่งเลย
แต่ไข่เหนียวชิบหายเลย กาแฟ เลอะ
น่ะ เมนูขนมเครื่องดื่มเขาคือแบบหน้าตาดีจริงๆทุกคน เนี่ยอะโวคาโด toast บอกเลยว่าอร่อยมาก และแอดจะบอกอะไรให้นะ แอดขำมาก แอดอยากได้ความเป็นแบบซอสของเขาใช่ไหม แต่เขาก็คือเนี่ย เนี่ยแหละคือซอสของเขา น้ำพริกเวียดนาม น้ำจิ้มเวียดนามเนี่ยค่ะ พริกไทยเกลือ มาค่ะ มาถึงดาลัดทั้งทีไม่แวะคาเฟ่เหลืองบันหมี่นี่ก็คือมาไม่ถึงค่ะ บอกเลยว่า story มีมากมายก็คือร้านเนี้ยเขาย้าย location เนาะ เราก็คือเดินหาเกือบรอบเมืองดาลัด ทุกคนย้ำคำว่าเดินแต่พอมาถึงแล้วก็คือชิคสมชื่อ บันหมี่อร่อยมาก เป็นร้านที่อยากให้แนะนำให้ทุกคนมาจริงๆค่ะ อร่อยจริง แล้วก็ถ่ายรูปสวย ชิคกระดูสุดๆ บ่ายวันชิลๆแล้วก็มากับเทศกาลสวนดอกไม้ในเมืองนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบนิทรรศการดอกไม้ต้นไม้เต็มไปหมดเลย แอดมาช่วงบ่ายรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะร้อนไปนิดนึงเนาะ แนะนำมาช่วงเช้าๆหรือไม่ก็เย็นเลย อา- อากาศน่าจะดีกว่า แล้วก็มีมุมถ่ายรูปบ้างค่ะ เหมาะกับคนที่แบบชอบความธรรมชาติ ความเงียบสงบชมความสวยงามของดอกไม้เนาะ เขาก็จะมีมุมแบบให้อาหารนกให้ถ่ายรูปได้ด้วยนะ สองหมื่น สองหมื่นดองเนาะ ไปต่อกับร้านเบเกอรี่ชื่อดังเหลินเห่าเบเกอรี่ ร้านนี้เป็นร้านใหญ่ของเมืองดาลัดเลย อยู่ใกล้ที่พักแอดมาก แล้วที่สำคัญร้านใหญ่คนเยอะมาก เบเกอรี่เยอะมาก ทุกคนแบบอบใหม่ๆหอมๆเลยนะ แล้วก็คือแอดอะมาถึงทั้งทีเนาะก็จัดเต็มบั้นหมี่ยักษ์ไซส์จัมโบ้ไปเลยค่ะ ก็คือให้เยอะมากจริงๆนอกจากนี้เขาก็จะมีแบบเค้ก มีเบเกอรี่ มีแบบขนมของฝากของไทยก็เยอะเหมือนกันนะร้านเนี้ย บอกเลยว่าคนเยอะจริงๆ แล้วก็ขนมเขาหลากหลาย อร่อย สายขนมสายเบเกอรี่อ่ะต้องมาเลย เป็นร้านที่แนะนำเลยค่ะ
มารับเป็นคุณหนูไฮโซโบใหญ่ จิบชากันค่ะ บอกเลยว่าคาเฟ่เนี้ยแอดไปถึงสองรอบเลยนะ คาเฟ่เขาสวยมาก มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก เป็นแบบคาเฟ่ในสวนหลังบ้านนี้ มีห้องใต้หลังคา ขนมเครื่องดื่มเขาก็คือจัดเซต มีเป็นเซต มีขายเดี่ยวขายแยกนะ ขนมเขาอร่อยนะทุกคน แล้วก็ครัวซองอร่อยมาก หนึบมาก แล้วก็มีแบบเป็นเซต เป็นชุดน้ำชาแบบสีทองหรูหราไฮโซ มาต่างประเทศทั้งทีก็แวะมาสักการะวัดขึ้นชื่อของเมืองดาลัดกัน วันนี้ก็เป็นวัดมังกรนะ สวยงามมาก อากาศเย็นมากๆเลย ไปต่อกับสวนไฮเดรนเยีย ที่เนี่ยนะคะ เป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ใครๆก็ต้องมาจริงๆ เป็นแบบเสียค่าเข้าแค่คนละหนึ่งแสนดองเนาะ แล้วก็จะได้เครื่องดื่มหนึ่งแก้ว เครื่องดื่มเขาอร่อยนะ แล้วเขาก็จะมีมุม spot ให้ถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย สะพานมือจากดานังก็มานะทุกคนเนี่ย เราถ่ายรูปได้เลย แล้วก็ทุ่งดอกไฮเดรนเยียก็คือตุ้มๆ อูมๆใหญ่ๆเลยเนาะ ก็จะมีชาวสวนคอยตัดดอกที่ไม่สวยออก แล้วก็สามารถเอาที่เขาตัดทิ้งอ่ะมาถือถ่ายรูปได้นะ มีแบบหลายมุมมากๆ ไปต่อที่ K-Tunnel ค่ะ ที่นี่ก็คือมีมุมถ่ายรูปเยอะมากจริงๆ เป็นสถาปัตยกรรมดินเหนียวเนาะ คนก็คือไปเยอะมาก แลนด์มาร์คก็คือเป็นหัว รูปปั้นอันนี้นะคะ ที่ด้านหลังเป็นสายน้ำทอดยาวลงไป คือสวยจริงๆ แล้วก็มีมุมแบบรูปปั้นคิวปิดน้อย แล้วก็สามารถไปยืนตรงกลาง โอ้ สวยงามมาก น่ารัก แต่ว่าค่าเข้าค่อนข้างแพงนิดนึงนะ คนละแบบ เก้าหมื่น เวียดนามดอง มีราคาปรับขึ้นจากรอบก่อนตอนที่แอดเช็คราคามาด้วย ก็คือแอบแรงนิดนึงเนาะ ไปค่ะ ตามล่าหา Lonely Tree อยู่บนเทือกเขาแอดก็คือเรียก Grab มาเลยจ้า แล้วก็เดินต่อขึ้นมาเห็นวิวเมืองดาลัดคือสดชื่น แอดพามาชมกับแลนด์มาร์คใหม่หุบเขาดอกไม้นะคะ ที่เนี่ยก็คือเปิดได้ไม่นานเนาะ แล้วก็เสียค่าเข้าคนละ หนึ่งแสนสี่หมื่น เวียดนามดอง เปิดตั้งแต่เช้าเลย มีมุมถ่ายรูปไปเที่ยวเยอะมาก และอีกหนึ่งที่พักและคาเฟ่ที่แอดอยากแนะนำก็นี่เลยที่นี่ In the Pine Homestay นะคะ ที่นี่เขาก็จะมีคาเฟ่มีที่พักหลาย room type มากๆ แอดไปเนี่ยก็คือแบบโอ้ยประทับใจมาก เจ้าของก็คือ take care ดูแลเหมือนแบบคนในครอบครัวเลย ทริปนี้ก็คือได้ไปนอนแค่คืนเดียวเอง เพราะว่าที่พักเขาเต็ม แต่ว่าทริปถัดจากเนี้ยรอดูรีวิวจุกๆเลยจ้า บอกเลยว่าราคาไม่แพง แล้วก็ที่พักน่ารักสะอาด แล้วก็อาหารอร่อยมากๆจริงๆ ใครได้มาพักที่นี่แอดแนะนำให้กินโยเกิร์ตของที่ร้านนะ โคตรอร่อยเป็นโยเกิร์ตสดเนาะเขาก็จะแช่ตู้ไว้แอดกินก็คือสองวันก็คือสองโหลได้อะทุกคนมันอร่อยมันเพลิน มันนัวมากแบบที่ไม่เคยกินที่ไหนเลยอยากเอากลับไทยสุดๆอะที่พักเขาน่ารักจริงๆนะแล้วก็มีแบบเออน้องหมามาต้อนรับหมาเขาก็คือมีแบบไซบีเรียนตัวแบบบักเอฟเลยทุกคนน่ารักแล้วก็แบบเดินตามแขกสุดๆจะไปถ่ายรูปตรงไหนหรอนุชเดี๋ยวเราพาไปงี้โอ้ยที่พักน่ารักจริงๆค่ะเดี๋ยวรอบนี้แอดไปเดี๋ยวรอรีวิวเลยนะคลิปนี้ก็ถือเป็นการ survey แบบคร่าวๆแล้วกันแต่รอบถัดไปบอกเลยว่าจัดเต็มเลยจ้าใครอยากไปเที่ยวไหนสถานที่ใหม่ๆแอดพาไปแน่นอนเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย